เฮ็ดเมนูอหย่างแม่ป้า
แกงคั่วบักนัด ใส่กุ้งแห้งกับบักหอย
กุ้งแห้ง แกงคั่วสับปะรดตัวสันว่า เอาเคียงบ่
บัว เสียงสิมาใส่หยัง
หอยหยังหอยซบนกเตะ
อืม
เอาแช่น้ำก้อนจิกุ้ง
เอามันสิบ่เปื่อยเนาะ
เตะ แซ่บบ่ละตำไทย ที่แม่ป้าแล้วแช่น้ำก่อนจ้ะ
มันเอียงมันสิบ่แซ่บ คนเฮ็ดแซ่บแล้วมันก็แซ่บกันด้วย
อืม นัว กุ้งมันออกสิเค็มจักหน่อย ที่แม่ป่าแล้วสิแกงคั่วสับปะรดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าป่าตอนนี้กัน ป่าคั้นกะทิสดละจ้าแม่นบ่แม่ป่า
อืม
กะทิสดขูดเอาเองจ้า
ที่กล้องมันน้อย
เตะ
ให้เอากะทิสดผสม
กะทิสดแล้วขูดกระต่ายไว้จ้า แกงคั่วเคี่ยวกะทิแล้วจ้า เคี่ยวกะทิด้วยเตาฟืน มาเบิ่งจ้า แกงคั่ว แกงคั่ว
เดี๋ยวกะทิมันแตกมันแล้วก็พริกแกงลง
อืม
ใส่หมดดอกตีมันสิเผ็ดโพด
ใส่พริกแกงลงนะจ้า พริกแกงซื้อจ้าถุงจักบาทนะแม่ป้า
สิบบาท
ถุงละสิบบาท
ตำให้มันเมื่อยเอียง
คนละเบิ่งจ้ากะทิมันแตกมัน
ตัวสิ ตัวสิหาเคียงตัวสิตำตัวสิแหลก ซื้อสิบบาทกัน แกงได้หม้อนึงด้วย
คือกันละเจ้ ศพนกที่เราอันแกไว้เมื่อนั่นนะ
หอยสบนกกับกุ้งแห้ง
กับกุ้งเนี่ย เขียดอีโมห้อง
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหันเขียดอีโมห้องฝนสิตกจ้า จ้า
เคี่ยวพริกแกง เคี่ยวพริกแกงมันหอมแล้วก็จะเอากุ้งลงกุ้งมันสิเปื่อยยากกว่าอันอื่น บ่มีกุ้งสดกับกุ้งแห้งนี่แหละ
กุ้ง
ได้คือเก่า
กุ้งแห้งแล้วแช่น้ำจ้า
แช่น้ำแล้วมันแข็งสิบ่เปื่อย
ตัวใหญ่ถือใจอยู่ว่าสันแล้วว่าใส่ทั้งกะทิสดกะทิกล่องจ้า
กะทิกล้องมันหน่อยเนาะ ต้องเอากะทิสดผสมตัว
แกงคั่วสับปะรดใส่กุ้ง เอาสับปะนัดลงไปแล้วจ้าบัดนี้ สับปะนัด แกงคั่ว แกงคั่วสับปะนัด เอากะทิ
น้อยเนาะ บ่ใส่อีกก็สิเป็นอ๋อซั่นด้วย
อันนี้หางมันจะไม่ปาก
อืม
นี่จ้า ใส่หางมันแล้ว ปรุงรสแล้วดิ
แล้ว
ปรุงรสด้วย
น้ำปลาผงชูรสซั่นด้วย
เต น้ำตาลใช่ปะเนี่ย
น้ำตาลใส่แล้วน้ำตาลปี๊บ
ใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำตาล ผงนัวจ้า อีหยังอะ
ใส่บักหอยลงไป
ใส่หอยแล้ว แล้วสิเคี่ยวอยู่น้ำมันเป็นอันแกงคั่วบักนัดสับปันอันสับปะนัดใส่หอยจ้าใส่กุ้งอุ้ยแล้วแล้วแกงคั่วหอยจ้า
ตักไปใส่บาตรเด้น่ะน่ะ
ฮะ
ตักไว้ถ้าใส่บาตร
เนี่ย
เออ
บ่ให้คนกินด้วย
หยังกินหยังบ่มีเรียก
แกงคั่วอัน สับปะอันรสใส่อัน หอยโซบนกใส่กุ้งแห้งจ้าเบิ่ง ให้คอยเอาไปใส่บาตรอีกแล้วพี่น้อง แซ่บนัวแล้วก็ซิบแล้ว เพิ่นละเบิ่งเพิ่นนางเฮ็ดป่าอยู่เพิ่น